เตรียมจัดกิจกรรมหัวใจกับใบโพธิ์ครั้งที่ 3 พุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ เพื่อฉลองวาระที่พระพุทธศาสนาครบรอบ 2,600 ปี และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ รองศาสตราจารย์ดร.ดนุชา คุณพนิชกิจ ประธานกรรมการบริหารศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กล่าวว่าศูนย์หนังสือจุฬาจัดโครงการหัวใจกับใบโพธิ์มาอย่างต่อเนื่องทุกปีนับตั้งแต่ปี 2553 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทย ตระหนักถึงวันสำคัญของสองศาสนาที่อยู่ในวันเดียวกัน คือวันวาเลนไทน์ของศาสนาคริสต์และวันมาฆบูชาของศาสนาพุทธ สำหรับกิจกรรมหัวใจกับใบโพธิ์ครั้งที่ 3 พุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้นี้ จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าที่มีต่อพระพุทธศาสนา ในโอกาสพุทธชยันตี ปีแห่งการตรัสรู้ ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2555 โดยในครั้งนี้จะมีการจัดกิจกรรมเสวนาธรรมะ 3 วัน ในเดือนกุมภาพันธ์ เรื่อยไปจนถึงวันมาฆบูชา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 7 มีนาคม 2555 และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ สำหรับวันที่ 3 มีนาคมพบกับการเสวนาธรรม หัวข้อมหัศจรรย์แห่งปัญญา อยู่ให้เป็นเห็นสุขทุกที วิทยากรโดยพระพลพระปสันโน หลวงพี่โบ๊ทที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกและเสวนาธรรมในหัวข้อไม่ต้องรอชาติหน้าก็นิพพานได้ โดยพระอาจารย์มิตสุโอะคาเวสโก เจ้าอาวาสวัดป่าสุนันทวนาราม จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนวันที่ 7 มีนาคมพบกับการเสวนาธรรม หัวข้อหัวใจพระพุทธศาสนา โดยพระราชยานกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกครับ
วันนี้ค่ะ 24 กุมภาพันธ์เป็นวันศิลปิน